แต่ถ้าเป็นพื้นปูนก็เท่ากับเราสัมผัสสายไฟ1เส้นมันก็จะติดครับ คำเตือนไฟฟ้าอันตรายอาจทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ห้ามลอกเลียนสิ่งที่คุณเห็นในคลิปนี้เด็ดขาด คนทุกคนจะสัมผัสสายไฟของการไฟฟ้า1เส้นทุกวันเพียงแต่ว่าไม่รู้ตัวเพราะว่าทางการไฟฟ้าได้นำสายนิวทรัลหรือสายที่ไม่มีไฟลงดินตามเสาไฟฟ้าเป็นระยะระยะดังนั้นไม่ว่าอะไรที่เป็นโครงสร้างแล้วเชื่อมต่อถึงดินสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสายนิวทรัลหรือสายที่ไม่มีไฟที่เราสัมผัสอยู่โดยไม่รู้ตัวนั่นเองเมื่อเราสัมผัสสายที่มีไฟเพียงเส้นเดียวไฟก็จะไหลผ่านตัวเราครบวงจรกับสายไฟอีกเส้น ผมจะทำการทดสอบให้ดู หลอดที่ผมใช้นี้จะเป็นหลอด LED ขนาด1วัตต์กระแสเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้มันติดได้ครับ หลอดที่ผมทำการทดสอบนี้ก็คือหลอด LED ขนาด1วัตต์ เมื่อมีกระแสไหลผ่านตัวมันเล็กน้อย มันก็จะเรืองแสงขึ้นมาครับเมื่อคนยืนอยู่บนพื้นกระเบื้องพื้นกระเบื้องนี้ก็จะมีการอาบสีที่เป็นฉนวนแต่ก็จะเป็นฉนวนที่บางๆทำให้ไฟบ้าน220โวลต์ก็น่าจะสามารถเหนี่ยวนำกระโดดข้ามฉนวนที่บางๆนี้ไปได้แต่การดูดของไฟจะลดความรุนแรงลงเป็นอย่างมากหรือดูดไม่แรงนั่นเอง จี้แล้วไม่มีไฟขึ้นเลยครับ สังเกตหลอด LED จะไม่มีการเรืองแสงแม้แต่น้อยครับ ต่อจากนั้นผมจะลองพื้นกระเบื้องที่ชำรุดหรือสีกระเทาะออกไปแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาครับถ้าแบบนี้ก็เปรียบเหมือนว่าเรานั้นได้ยืนอยู่บนสายนิวทรัลทางการไฟฟ้าก็หมายความว่าเราจะโดนไฟดูดแบบรุนแรงครับ ต่อจากนั้นผมจะลองที่ปูนยาแนวระหว่างกระเบื้อง ไฟติดครับ ไฟติดครับ ถ้าคนสัมผัสถูกผนังปูนหรือโครงเหล็กหรือเสาหรือรั้วไฟก็จะติดเหมือนกันแต่ความแรงมันก็จะไม่เท่ากับการที่ไปจับสายไฟแบบตรงๆทั้งสองเส้นครับพื้นแต่ละพื้นก็จะมีแรงดูดที่ไม่เท่ากันแต่ถ้าเราใส่รองเท้าซึ่งเป็นฉนวนหรืออะไรก็ได้ที่เป็นฉนวนขั้นระหว่างพื้นกับขาของเราก็จะเป็นการตัดการสัมผัสสายไฟ ถ้าสัมผัสถูกโครงเหล็กเช่นโครงหลังคาหรือรั้วเหล็กถ้าสัมผัสโดนสีที่เป็นฉนวนสีที่เป็นฉนวนนั้นก็จะทำให้เราตัดการสัมผัสสายไฟจี้ลงไปมันก็จะไม่ติดเพราะสีเป็นฉนวนแต่ถ้าสีเกิดชำรุดมันก็จะติดครับ รั้วบ้านก็เหมือนกันสีที่ทาเหล็กรั้วบ้านเป็นฉนวนมันก็ไม่ติดครับ แต่ถ้าสีชำรุดหรือสีถลอกมันก็จะติดครับ แต่ถ้าเป็นพื้นปูนก็เท่ากับเราสัมผัสสายไฟ1เส้นมันก็จะติดครับ